ยี่สิบเอ็ดยี่สิบหก
สวัสดีครับมาดูคู่นี้ครับด้านหน้าเฟรมครับเป็น คู่หน้าครับเชนกุ้งอยุธยาฮะมาเจอกับนัดร้อยสิบกับต้นฟูครับ มาในนามสปอนเซอร์ของผู้ใหญ่เอมนะครับ เชนกุ้งอยุธยาครับฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น คมนครนะฮะต้นฟูกับนัดร้อยสิบครับ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเอ็ด
ครับกำลังวอร์มอยู่นะฮะนักกีฬาฮะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งฮะ
ดีครับ
โอ้โหครับกำลังวอร์มเตะอยู่ครับต้นฟูนะฮะ พึ่งรอบนรกฮะ
Test test test.
พร้อมครับพร้อมครับ หัวหน้าทีมเชิญครับ
อ่าครับคู่นี้ครับเป็นคู่ไฮไลท์เลยฮะ ผู้ใหญ่เอ็มครับเจอกับ คมนครนะฮะ
นักกีฬาครับแถวเส้นหลังสนาม ต่อไปเป็นการแข่งขันระหว่างทีมผู้ใหญ่เอ็มกับคมนครเซตที่หนึ่งคมนครส่งลงสนามครับ
ทีมต้นอ้อบิวตี้
ครับคมนครเป็นฝ่ายส่งลูกก่อนนะฮะ
บิวอิน กับพัทรวิทย์ คู่ต่อไปนะสามสองนะครับ
พร้อม เริ่มศูนย์ศูนย์
ครับศูนย์ศูนย์ครับ มาดูเกมเสิร์ฟครับ คมนครครับเสิร์ฟมาลูกนี้
ออก
อ่าครับลูกนี้ออกนะฮะ
หนึ่งศูนย์
แต้มตัวนี้ครับหนึ่งศูนย์ครับ มาดูเกมเสิร์ฟผู้ใหญ่เอ็มครับเสิร์ฟไปลูกนี้ติดหัวเนี้ยครับไม่ข้ามนะฮะ
คมนครได้แต้ม
อ่าครับสวัสดีพี่ชาตินะครับโอ้โหครับหายหน้าหายตาไปไหนครับพี่ชาติฮะ
หนึ่ง เท่า
พี่ชาติบ้านเปรมนะฮะไม่ได้เจอกันเลยครับ
คมนครได้แต้ม
อ่าครับคมนครได้แต้มครับแต้มไปสองต่อศูนย์แล้วนะฮะ
หนึ่งสอง
ขออภัยครับหนึ่งต่อสอง อ่าครับนัดร้อยสิบเปิดครับยกมาได้ต้นฟูลูกนี้ แต่หยอดครับโอ้โหสลับขาหยอดเลยครับตรงนี้ฮะ
ตกพื้น คมนครได้แต้ม สามหนึ่ง
แต้มตอนนี้ครับสามต่อหนึ่งฮะ มาดูเกมเสิร์ฟครับคมนครครับโอ้โหครับลูกนี้แบ็คเปิดไม่อยู่ฮะ
คมนครได้แต้ม
ทีมต้นอ้อบิวอินนะครับจับเวลาสิบนาทีนะ
หนึ่งสี่
แต้มตอนนี้ครับหนึ่งต่อสี่ครับ เสิร์ฟไปตรงนี้ครับยังเปิดหลังเท้าได้อยู่ครับ
แข่งเยี่ยวตลอดเลยอ่ะ
อ่ะครับแค่ไขมาครับลูกนี้เปิดครับยกเข้าไป เชนอยุธยาเตะ อ่าครับลูกนี้ครับ เป็นฝั่งของผู้ใหญ่เอ็มครับได้แต้มนะฮะ
พีเอ็มได้แต้ม สี่ สอง
แต้มตอนนี้ครับสี่ต่อสองครับ เสิร์ฟตัดหยอดมาลูกนี้ยังเปิดได้ครับยกเข้าไปลูกนี้ไกลฮะเตะครึ่งรอบลูกนี้ออกฮะ
ดี
อาครับดีฮะ
ฮัลโหล
พีเอ็มได้แต้ม
ทีมต้นอ้อบิวอินเหลืออีกห้าทีครับ
สาม สี่
แต้มสามต่อสี่ครับ อ่าครับเสิร์ฟไปตรงนี้ออกนะฮะ
ออก ห้า สาม
แต้มตอนนี้ครับห้าต่อสามครับมาดูเกมเสิร์ฟครับคมนครฮะ เสิร์ฟมาเข้าช่องครับยังเปิดได้อยู่ครับยกเองครับจังหวะนี้ครึ่งรอบ
ออก
ออกนะฮะ
คมนครได้แต้ม พร้อมสาม หก
อ่าครับเสิร์ฟไปลูกนี้ครับนัดร้อยสิบเปิดฮะยกเข้าไปตรงนี้ต้นฟูไกลแล้วครับเอาครับเกี่ยวซ้ายครับโอ้โหไม่ขึ้นฮะจังหวะนี้ฮะ
คมนครได้แต้ม เจ็ด สาม
แต้มเจ็ดต่อสามครับ มาดูเกมเสิร์ฟฮะคมนครฮะ เสิร์ฟไปโอ้โหแบบนี้ไม่ได้รับแน่นอนครับหัวเน็ตเลยฮะ
ดี สามแปด
แต้มสามต่อแปดครับ เสิร์ฟไปตรงนี้ซ้ายสุดครับต้นฟูยังเปิดได้ครับยกเข้ามาลูกนี้ลูกเก่งเลยครับโอ้โหเตะปักเลยฮะ
คมนครได้แต้ม
ช็อตจัดเลยครับลูกนี้ฮะ
เก้า สาม
แต้มเก้าต่อสามครับ เสิร์ฟมาตัวยกยังเปิดได้ครับ ยกให้อย่างนี้ ซันแบ็กดีครับลูกนี้ฮะ
ผู้ใหญ่เอ็มได้แต้ม สี่เก้า
แต้มสี่ต่อเก้าครับ เสิร์ฟไปตรงนี้ครับเปิดแล้วฮะ ยกมาอย่างนี้ไม่มีบล็อกหรือเปล่าครับเตะครับทัดบล็อกครับลูกนี้ฮะ
คมนครได้แต้ม
คมนครได้แต้มครับต้นฟูครับครึ่งรอบนรกครับ
สิบ สี่
สิบต่อสี่ครับ เสิร์ฟมาลูกนี้ออกนะครับ
ออก ผู้ใหญ่เอ็มได้แต้ม
ส่วนพี่โจ้ด้วยครับโจ้อัมพวา
ห้า สิบ
ห้าต่อสิบครับนำอยู่ห้าแต้มครับทีมคมนครครับลูกนี้เสิร์ฟตันยอยังเปิดได้ฮะยกเข้ามาลูกนี้ หล้นฮะเรียบร้อยดีครับโดนลงโทษนะฮะ
ผู้ใหญ่เอ็มได้แต้ม สิบ หก
แต้มสิบต่อหกครับ มาดูเกมเสิร์ฟครับคมนครฮะ ตัดยอดอีกแล้วครับ อ่าครับยังเปิดได้ครับลูกนี้ เตะบล็อกดีฮะ
ผู้ใหญ่เอ็มได้แต้ม
ทัชบล็อกครับจังหวะนี้ฮะ ยอดดีมากครับลูกนี้ฮะ
เวลายืนท้ายสนาม ผลการเสี่ยงทีมต้นอ้อบิวอินเป็นฝ่ายส่งลูกนักกีฬาลงสนามครับ
พร้อมครับ เจ็ด สิบ
แต้มเจ็ดต่อสิบครับ อ่ะครับนั้นร้อยสิบเปิดเข่าครับยกเข้ามาตรงนี้ ต้นฟูเตะท่วมครับ
ดี
สองทีมพร้อมศูนย์
ตรงนี้ฮะ
คมนครได้แต้ม
ศูนย์
สิบเอ็ด เจ็ด
สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับ
ศูนย์หนึ่ง
อ่ะครับเปิดได้ครับยกเข้าไปตรงนี้ ฉีกซ้ายทันทีครับ
ดี
หนึ่งเท่า
พร้อมครับ แปด สิบเอ็ด
แปดต่อสิบเอ็ดครับ เสิร์ฟไปลูกนี้ครับอ่าครับเปิดได้อยู่ครับต้นฟูครับยกเข้ามาลูกนี้ตีหัวครับโดนเกี่ยวฮะลูกนี้โอ้โห
สอง
คม
ไม่ทันครับ
หนึ่ง
นครได้แต้ม
จังหวะนี้
สิบสอง แปด
สองเท่า
สิบสองต่อแปดครับ มาดูเกมเสิร์ฟฮะ เสิร์ฟมาลูกนี้ไม่ข้ามครับ
ผู้ใหญ่เอ็มได้แต้ม
สามสอง
เก้า สิบสอง
เก้าต่อสิบสองครับ ตรงนี้เสิร์ฟไปครับยังเปิดได้ครับ ยกซ้ายครับลูกนี้ครับไกลครับกลางคอครับ
ดี
สามเท่า
โอ้ครับตรงนี้ครับเกือบโดนฮะ
สามสี่
สิบสามเก้า
สิบสามต่อเก้าครับ ลูกนี้เสิร์ฟเข้าช่องครับเป็นแต้มทันทีฮะ
คมนครได้แต้ม
สี่เท่า
เก้า สิบสี่
เก้าต่อสิบสี่ครับ เสิร์ฟไปตรงนี้ครับยังเปิดเข่าได้สบายครับ โอ้โหลูกนี้หยอดสวยมากฮะ
ดี คมนครได้แต้ม ได้แดนเส้นหลังเปลี่ยนแดน
ครับเปลี่ยนฝั่งครับสิบห้าแต้มเปลี่ยนนะฮะ
ลงสนาม ทีมคมนครส่ง
สี่ห้า
พร้อม สิบห้า เก้า
สิบห้าต่อเก้าครับ มาดูเกมเสิร์ฟครับคมนครครับเสิร์ฟไปลูกนี้ยังเปิดหัวโอ้โหเปิดหลุดเลยครับจังหวะนี้ครับเสิร์ฟคมจริงๆฮะ
คมนครได้แต้ม
ห้าเท่า
เก้าสิบหก
เก้าต่อสิบหกครับ
หนึ่ง
คมนครได้แต้ม
ตรงนี้ทางนี้ส่งศูนย์
สิบเจ็ด เก้า
สิบเจ็ดต่อเก้าครับ
ห้าหก
เสิร์ฟไปเข้าช่องครับยังเปิดได้ครับ อ่าครับลูกนี้ไกลครับ
ผู้ใหญ่เอ็มได้แต้ม สิบสิบเจ็ด
สิบต่อสิบเจ็ดครับ
ผู้ใหญ่เอ็มได้แต้ม
ขยับขึ้นมาอีกหนึ่งแต้มครับสิบเอ็ดต่อสิบเจ็ดนะฮะ
สิบเจ็ด สิบเอ็ด
สิบเจ็ดต่อสิบเอ็ดครับ มาดูเกมเสิร์ฟครับเสิร์ฟไปฮะอ่าครับยังเปิดได้ครับยกเข้ามาลูกนี้ กลางคอร์ตครับเตะท่วมจนออกครับลูกนี้ฮะ
ดี ผู้ใหญ่เอ็มได้แต้ม สิบสอง สิบเจ็ด
สิบสองต่อสิบเจ็ดครับมาดูเกมเสิร์ฟครับผู้ใหญ่เอ็มฮะเสิร์ฟมายังเปิดได้ครับต้นฟูครับยกเข้าไปลูกนี้ครึ่งรอบท่วมเลยฮะ
คมนครได้แต้ม
รอบสิบสองทีมสุดท้ายนะครับคู่นี้ฮะ
สิบแปด สิบสอง
สิบแปดต่อสิบสองครับ เสิร์ฟไปเข้าช่องอีกแล้วครับยังเปิดได้อยู่ฮะแบ็คยกเข้ามาลูกนี้ โอ้โหดึงจนท่วมครับลูกนี้ฮะ
ดี สิบสาม สิบแปด
สิบสามต่อสิบแปดครับ อ่าครับแบ็คเสิร์ฟไม่ข้ามเลยครับจังหวะนี้ฮะ
คมนครได้แต้ม สิบเก้า สิบสาม
สิบเก้าต่อสิบสามครับ
ผู้ใหญ่เอ็มได้แต้ม หยุดครับทีมคมนครเวลานอก
ครับคมนครขอเวลานอกนะฮะ
หมดเวลานอก นักกีฬาลงสนาม
ในเวลาลงสนามครับ ส่ง
ทีมผู้ใหญ่เอ็มส่ง พร้อม
อ๋อ
สิบสี่ สิบเก้า ต่อเลยครับ ผู้ใหญ่เอ็มได้แต้ม
สิบสองแปด
สิบเก้า สิบห้า
ครับยังเปิดได้ครับผู้ใหญ่เอ็มครับยกมาลูกนี้
แปดสิบสาม
เตะดีฮะ
ผู้ใหญ่เอ็มได้แต้ม สิบหก สิบเก้า
สิบสี่แปด
อ่าครับต้นฟูยังเปิดได้ครับยกเข้าไปตรงนี้ครึ่งรอบนรกเรียบร้อยดีฮะ
คมนครได้แต้ม
เก้าสิบสี่ ลูกออก
ยี่สิบ
เป็นแดน
สิบหก
ยี่สิบต่อสิบหกครับ อ่าครับยังเปิดได้ครับยกมาแล้วนี้กับเชนอยุธยาเตะท่วมเลยฮะลูกนี้ฮะดึงท่วมจัดเลย
ผู้ใหญ่เอ็มได้แต้ม
ลงสนามครับ ทีมต้นอ้อส่ง สิบห้าเก้า
สิบเจ็ด ยี่สิบ
สิบเจ็ดต่อยี่สิบครับอ่าครับขยับขึ้นมาแล้วนะฮะ เอาไกลเข้ามาเรื่อยๆครับเสิร์ฟลูกนี้ยังเปิดได้ครับ ยกซ้ายเข้าไปตรงนี้ล้นฮะ เป็นฝั่งผู้ใหญ่เอ็มครับได้แต้มนะครับแต้มนี้ฮะ
ผู้ใหญ่เอ็มได้แต้ม
สิบห้า
โอ้โหนึกว่าใคร มากับใครบ้างนี่
มากับพ่อแม่ลุงเจ
อ๋อ ลุงเจไม่เตะเหรอ ไอมาเปล่า
ไม่มา
ไปไหนอยู่บ้าน
ไออยู่ค่าย
ฮะ
ประจำที่ครับ
ค่ายมวย
เอามวยอ่ะ
ใช่
มันเป็นซ้อมไหม
เสียครับลูกอ้อ
ก็ซ้อมนี่ไงพ่อเพิ่งไปรับมา
ยี่สิบ สิบแปด
ยี่สิบต่อสิบแปดนะครับช่วงปลายเซตแล้วนะฮะ อ่ะครับยังเปิดได้ครับผู้ใหญ่เอ็มครับยกอย่างนี้สวยๆ อ่ะครับปิดบล็อกครับ
ผู้ใหญ่เอ็มได้แต้ม
สิบหกสิบ
ยุงเยอะเหรอโอ้ยุงแดกเลือด
ลูกดี
สิบเก้า ยี่สิบ
สิบเก้าต่อยี่สิบครับ
สิบเอ็ดสิบหก
ลูกนี้เสิร์ฟมาแบ็คเปิดหลังเท้าครับ ยกเข้าไป ต้นฟูเตะท่วมครับโอ้โห
คมนครได้แต้ม
ลูกนี้ฮะ
พร้อมครับ
สิบสองสิบหก
ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า
โทษครับครับ
ยี่สิบเอ็ดสิบเก้าครับ
สิบหกสิบสอง
เสิร์ฟไปตรงนี้เข้าซ้ายแบ็คเป็นแต้มทันทีครับเอาแล้วฮะขยับขึ้นอีกหนึ่งแต้มครับ
คมนครได้แต้ม
คมนครนะฮะ ดูลิเกป่ะ
นี่คืออะไร
สิบเก้า
สิบสองสิบเจ็ด
ไม่รู้คนนั่งดูเป็นร้อย
ยี่สิบสอง
อ่าครับแบ็คเสิร์ฟไม่ข้ามครับจังหวะนี้ฮะ
คมนครได้แต้ม
ติดป่ะ อย่าจับอย่าจับ
สิบแปด
จับอยู่ใคร
สิบสอง
ยี่สิบสาม
น้องไม่มา
สิบเก้า
ไม่มาวันนี้มาคนเดียว
แล้วเมื่อวาน
เมื่อวานอยู่โน่นอยู่บ้าน อ่าครับ โอ้ยเกือบแล้วฮะลูกนี้ฮะ
ออก คมนครได้แต้ม
โอ้โห
สิบสามสิบแปด
ลูกนี้ครับเตะท่วมเลยฮะลูกนี้ นะร้อยสิบบอกหลบไม่ทันฮะจังหวะนี้ฮะ
แล้วเมื่อวานนี้น้องบิวไปไลฟ์ที่ไหนมา
ลูกดี
นครปฐมนู่น
แล้วก็พอดูอยู่
เหรอ
สิบเก้า ยี่สิบสี่
สิบเก้ายี่สิบสี่ครับ เสิร์ฟตรงนี้ออกนะฮะ
ออก คมนครได้แต้ม
เล็กมือไฟมาไหม
ก็ลำลองครับ
ไม่รู้
อ่า เดี๋ยว เล็กหนึ่งนี้ลงสนาม
หยุดครับหยุด
พร้อมครับ
สิบแปดสิบสี่
อย่าทะเลาะกันครับ ยี่สิบห้าสิบเก้า
ยี่สิบห้าสิบเก้าครับแต้มสามสิบครับสิบห้าแต้มเปลี่ยนแดนนะฮะ
ดี
โอ้โหครับลูกนี้ครับเตะดีครับ
ผู้ใหญ่เอ็มได้แต้ม
สามสิบแต้มครับเซตเดียวจบนะฮะสิบห้าแต้มเปลี่ยนแดนนะฮะ
สิบห้า สิบแปด
ยี่สิบ ยี่สิบห้า
ยี่สิบยี่สิบห้าครับเอาละฮะ ทีมผู้ใหญ่เอ็มเสิร์ฟมาลูกนี้ครับยังเปิดได้ครับยกเข้าไปอย่างนี้ก็ ยืดเลยครับลูกนี้โอ้โหครับครึ่งรอบนรกฮะ
คมนครได้แต้ม
สิบ สิบห้า
ยี่สิบหก
สิบห้ายี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบหกยี่สิบนะฮะ
บล็อกดีครับ
ยี่สิบสิบหก
พี เอ็ม เสิร์ฟครับ พร้อม
สิบหกยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบยี่สิบเจ็ดครับเอาละฮะฝั่งนี้ครับเปิดหลังเท้าครับ
ผู้ใหญ่เอ็มได้แต้ม
เอาละครับอย่าเพิ่งด่ากันครับนักกีฬาฮะ
ยี่สิบสองสิบหก
พร้อมครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบเอ็ดครับเอาละครับคมนครครับ ว่าไงครับลูกนี้ฮะเสิร์ฟไป อ่าครับตรงนี้ยกเองนะครับ เตะไม่ข้ามนะครับโอ้โหลูกนี้ครับ
คมนครได้แต้ม
เตะ ยกเองนะฮะจังหวะนี้ฮะ
สิบเจ็ด ยี่สิบสอง
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปด
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปดครับอ่าครับคมนครจะขึ้นแท่นหรือเปล่าครับลูกนี้ครับ
บล็อกดี
ผู้ใหญ่เอ็มได้แต้ม
อ่าครับนักกีฬาด่ากันเองแล้วฮะ
พร้อมครับ
ยี่สิบสาม สิบเจ็ด
ยี่สิบแปด ยี่สิบสอง
ยี่สิบแปดยี่สิบสองครับ
ไม่ข้ามครับลูกไม่ข้าม
อ่าครับตัวยกยังเปิดได้ครับลูกนี้ผู้ใหญ่เอ็มไว้ครับแต้มนี้ฮะ ครับเตะทัชบล็อกออกครับลูกนี้ฮะ
ยี่สิบ
ผู้ใหญ่เอ็มได้แต้ม
รอบสิบสองทีมสุดท้ายครับ
สิบเจ็ดยี่สิบสี่
เอฟ ซี พี่นะครับสวัสดีเจ้ามอนด้วยนะฮะมอนหกสูบนะฮะอัปเกรดสูบแล้วฮะ <laughs>
ยี่สิบสาม ยี่สิบแปด
ยี่สิบสามต่อยี่สิบแปดครับ
ยี่สิบสี่
โอ้โหครับได้แต่ยืนมองครับลูกนี้ครับขวาสุดเลยฮะ
ดี ผู้ใหญ่เอ็มได้แต้ม ส่งตะกร้อครับ
สิบเก้ายี่สิบสี่
ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่
ยี่สิบแปดต่อยี่สิบสี่ครับตามมาแล้วฮะ เสิร์ฟไปลูกนี้ยังเปิดได้ครับผู้ใหญ่เอ็มครับอ่าครับตะกร้อเขาครับ
หยุดครับหยุดครับ
ยี่สิบเจ็ดนี้ว่างไหมครับไลฟ์สดวัดพระขาวนะครับผมจัดตะกร้อ
ส่งไปนะครับ
เดี๋ยวไงเดี๋ยวพี่ทักหานะน้องมอน เดี๋ยวพี่ดูโปรแกรมแป๊บหนึ่ง
ครับพี่ครับ
พร้อมส่งได้
ยี่สิบห้า สิบเก้า
ตัดหยอดไปลูกนี้โอ้โหครับ
พื้น
ตกพื้นเลยฮะลูกนี้ครับ ขึ้นแท่นเลยครับ
คมนครได้แต้ม
แต้มเดียวเกมฮะ
อีกแต้มเดียวเกม ยี่สิบสี่ ยี่สิบเก้า
ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบเก้าครับแต้มเดียวเกมฮะเสิร์ฟตัดหยอดไปลูกนี้ไม่ข้ามครับเป็นฝั่งของคมนครครับเข้ารอบสิบสองทีมสุดท้ายฮะ
คมนครได้แต้ม สามสิบ ยี่สิบสี่เกม
ห้า
เลขดานสัมผัสมือครับ
อ่าครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับเดี๋ยวเรามาชมคู่ต่อไปฮะ ขอ